สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ตื่นแต่เช้านะครับมารอลงทะเบียนคนละครึ่ง อ่าเป็นเฟสสองนะครับสองบวกก็คือเก็บตกจากผู้ที่ อ่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันนะครับหลังจากที่มีโครงการสองเกิดขึ้นนะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็เหลือสิทธิ์อยู่ประมาณล้านสามแสนสิทธิ์นะครับ บอกว่าจะเปิด ให้ลงทะเบียนเวลา หกโมงเช้านะครับหกโมงเช้าถึงห้าทุ่มอ่านะครับมาตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับมารอกันเลยครับตอนนี้ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเตรียมข้อมูลให้พร้อมนะครับเตรียมข้อมูลให้พร้อมตอนนี้ผมจะรอไปนะครับว่าตอนนี้ ตีห้าห้าสิบเจ็ด นาทีนะครับยังไม่หกโมงนะครับอ่าเราก็เข้าไปนะครับแล้วก็พิมพ์หาคำว่าคนละครึ่งนะครับพอเจอเป็นภาษาไทยนะครับอ่าพอเราเข้ามาสู่นะครับหน้าเว็บไซต์ของคนละครึ่งนะครับให้ไปที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์สำหรับประชาชนแล้วก็คลิกลงทะเบียนไปเลยนะครับ อ่าทีนี้ก็มาตรงนี้ก็ยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กดยืนยัน อ่าตรงนี้นะครับชื่อ นะครับอ่าเป็นคำนำหน้าเป็นอะไรนะครับใส่คำนำหน้าให้เรียบร้อยใส่ชื่อนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ อ่านามสกุลก็เป็นภาษาไทยนะครับใส่เข้าไปให้ตรงกับเลขบัตรนะครับอ่าแล้วก็กรอกเลขบัตรประชาชนให้ครบนะครับ ตรงนี้ต้องลงทะเบียนต้องเร็วนะครับเร็วนะครับอ่าตรงนี้เลขข้างหลังนะครับเลขข้างหลังของเลขบัตรประชาชนนะครับ อ่าเราก็ใส่ให้ถูกนะครับ เตรียมบัตรประชาชนให้พร้อมนะครับอ่าเตรียมบัตรประชาชนให้พร้อม แล้วก็ใส่เข้าไปให้ถูกนะครับอ่าใส่ให้ถูกให้ครบนะครับ ใส่วันเดือนปีเกิดครับใส่ปีเกิดให้เรียบร้อยนะครับปีเกิดก็เลื่อนนะครับเลื่อนหานะครับเขาไม่ต้องพิมพ์ยากนะครับให้เลื่อนเอานะครับ เจอปีเกิดแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เดือนนะครับเดือนอะไรครับเดือนเกิดนะครับ วันอะไรครับวันเกิดนะครับใส่วันเกิดเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเบอร์มือถือที่สามารถติดต่อได้นะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับเพราะว่าเขาจะส่งข้อมูลเข้ามานะครับข้อความเข้ามาตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วปุ๊บนะครับอ่าก็กด เมื่อใส่หมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยนะครับ อ่าเราใส่อีเมลไหมนะครับถ้าอีเมลเรามีเราก็ใส่เขาไม่จะเขาไม่ได้บังคับนะครับถ้าเราไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่าถ้าเราจะใส่ก็ได้นะครับหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับตรงนี้ย้ำนะครับว่าไม่ได้บังคับนะครับ อ่าเมื่อกรอกรายละเอียดครบก็คลิกลงทะเบียนไปเลยครับ แล้วก็รอนะครับรอ โอ ที พี นะครับ รอ โอ ที พี สำหรับการยืนยัน เขาบอกว่าจะส่ง โอ ที พี นะครับ โอ ที พี มาที่หมายเลขนี้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ ตอนนี้ภายใน สิบ นาทีนะครับ เขาบอกว่าจะส่งกลับมานะครับ หลังจากที่เรากดยืนยันแล้วเราก็รอนะครับ อรอเลข โอ ที พี นะครับ
มาแล้ว สองเจ็ดสี่สี่ศูนย์
มาแล้วครับเลข โอ ที พี มาแล้วนะครับ สองสองเจ็ดสี่สี่ศูนย์ นะครับ ตรวจสอบความถูกต้องครับเป็นเลขหกหลักนะครับ โอ ที พี นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กดที่ยืนยัน โอ ที พี ได้เลยครับอ่าได้รับข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คุณลงทะเบียนผ่านแล้วครับ เราได้รับสิทธิ์แล้วนะครับอ่าตอนนี้นะครับสำหรับประชาชนเห็นไหมครับ อ่าตอนนี้ผ่านเรียบร้อยนะครับ ผ่านเรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็ลองดูนะครับว่าถ้าจะลงอีกนะครับ อ่าเป็นอย่างไรนะครับ ได้ไหมนะครับ อ่าหลังจากเวลาผ่านไปประมาณ เก้า นาทีนะครับอ่าเดี๋ยวจะขอลงให้กับอีกคนนึงนะครับที่ อ่ารอ โอ ที พี นานเกินไปนะครับอ่าลงผ่านมือถือนะครับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะลงให้กับสมาชิกอีกท่านหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็กดลงทะเบียนไปนะครับ อ่าข้อมูลขึ้นมาแบบนี้ให้ยืนยันกดยืนยันนะครับพอกดยืนยันบอกว่าไม่สามารถลงทะเบียนได้เนื่องจากสิทธิ์ของโครงการเต็มแล้ว ใช้เวลาแค่ เก้า นาทีนะครับ ใช้เวลาแค่ เก้า นาทีสิทธิ์ล้านสามแสนสิทธิ์เต็มเรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะขอ ตรวจสอบดูนะครับอ่าเดี๋ยวกลับไปดูว่าสิทธิ์เต็มจริงหรือเปล่านะครับอ่ากลับไปที่หน้าแรกนะครับของคนละครึ่งนะครับ อ่าดูจำนวนสิทธิ์ครับจำนวนสิทธิ์คงเหลือของคุณคือจำนวนสิทธิ์คงเหลือที่ใช้ได้คือศูนย์สิทธิ์นะครับอ่าก็สรุปเลยนะครับว่าโครงการคนละครึ่งเฟสสองเก็บตกนะครับเก็บตก จากผู้ที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันล้านสามแสนสิทธิ์ใช้เวลาในการทำลายสถิตินะครับสมัครแค่นะครับเก้านาทีครับสมัครไปสามล้านกว่าสิทธิ์นะครับผู้ที่สมัครสามล้านกว่าสิทธิ์ผู้ที่ได้รับสิทธิ์แค่ ล้านสามแสนสิทธิ์ครับเต็มภายในเก้านาทีครับเป็นประวัติการนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น คลิปที่ดีๆที่นำโครงการคนละครึ่งมาวิธีการสมัครแบบสมัครยังไงให้มันผ่านนะครับมาแนะนำกับสมาชิกทุกท่านนะครับยังไงก็รอโครงการเฟสสามนะครับเดี๋ยวเฟสสามนี่กลับมาแน่นอนนะครับนี่ก็ใช้ไล่กว่าเดิมแน่นอนนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาเจอกันใหม่เป็นคลิปแรกนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องให้นะครับก็อยากจะรบกวนนะครับให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับถ้ามีคลิปดีๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องนะครับ